สวัสดีครับนะครับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามเพจสกลนครซิตี้ทุกคนรวมไปถึงพี่น้องประชาชนในจังหวัดสกลนครของเฮาสุผู้สุคนนะครับมารายงานเกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อของจังหวัดสกลนครกันดีกว่าครับ ทาง ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสกลนครและก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนครได้มีการยืนยันนะครับเมื่อนี้พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของจังหวัดสกลนครรายล่าสุด หนึ่งรายนะครับและก็เป็นรายแรกของอำเภอโพนนาแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้ป่วยรายนี้เป็นเพศหญิงนะครับอายุ ยี่สิบแปด ปีมาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับนั่นก็คือพื้นที่สีแดงเพื่อนเขามาจังหวัดสกลนครได้หลายมื้อแล้วครับและก็ก่อนหน้านี้มีการแจ้งให้กักโตและก็เจ้าโตก็ยินยอมเซ็นรับการกักตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ต่อมาเพื่อนมีการเดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆบอกว่าสิเป็นคนเป็นในหมู่บ้านเป็นตลาดหรือว่าโรบินสันสกลนครนะครับ ในขณะที่ต้องได้รับการกักตัวนั่นแหละเพื่อนฝ่าฝืนบ่ปฏิบัติตาม คำสั่งนะครับให้กักตัวแล้วมีการตรวจเจอเชื้อโควิด สิบเก้า ขึ้นแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับเป็นอีกหนึ่งเคสที่เฮากะ เอ่อเห็นตัวอย่างที่มันบ่ดีนะครับ เพิ่นน่ะสิกักโตให้มันครบสิบสี่มื้อแล้วก็ตรวจหาเชื้อให้เรียบร้อยคันบ่มีจังออกมาแต่อันนี้ กักโตซื่อๆนะครับ ตรวจหาเชื้อรอบแรกบ่มีแล้วทีนี้กักโตบ่แล้วออกมาข้างนอกออกไปสถานที่ต่างๆนะครับตอนนี้ทางจังหวัดสกลนครท่านผู้ว่าก็เลยได้มอบหมายให้กับเจ้าพนักงาน ที่สิต้องดำเนินคดีตามกฎหมายโดยไม่มีข้อยกเว้นนะครับเนื่องจากเซ็นรับทราบแล้วเป็นที่เรียบร้อยว่าตัวเองต้องกักตัวอยู่ที่บ้านทีนี้บอกกักตัวไปอยู่ที่อื่นเดินทางไปโรบินสันไปตลาดไปพุ่นไปพี่อีกแม้จะใส่ หน้ากากอนามัยก็ตามถือว่าเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของจังหวัดสกลนครก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย ในกสิบอกให้พี่น้องพลนาแก้วดูแลตัวเองดีๆนะครับระวังตัวนะครับก็ยืนยันเป็นผู้ป่วยติดเชื้อรายแรกของอำเภอโพนนาแก้วและเป็นรายที่เจ็ดสิบแปดของจังหวัดสกลนครนะครับขณะนี้ผู้ป่วยรายนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลโพนนาแก้วเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนการที่สิดำเนินคดีตามกฎหมายทางผู้ว่าราชการก็ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ไปดำเนินคดีกันต่อไปส่วนพี่น้องเฮาหลายคนกังวลเอาบ่าวนิกเพิ่นติดเชื้อและก็มีการเดินทางไปพุ่นไปพี่มันมีความเสี่ยงที่สิแพร่เชื้อได้บ่ถามว่ามีความเสี่ยงที่จะแพร่เชื้อไหมมีนะครับแต่ตอนนี้ความเสี่ยงต่ำเนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้การทำการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วนะครับผู้ป่วยรายนี้ คาดว่าเพิ่นสิติดเชื้อโควิดเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงวันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบเมษาที่เพิ่นอยู่พื้นที่เสี่ยงสูงนะครับเดินทางเข้ามาจังหวัดสกลนครกักกักโตอยู่อยู่ดอกครับตามกำหนดแต่ยังบ่ทันเบิดกำหนดเพิ่นก็ออกมาไปพูดไปพี่แล้วนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะแพร่เชื้อให้กับคนอื่นในวันที่เขาออกมาพื้นที่สาธารณะนะครับมีเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงต่ำเนื่องจากหนึ่งใส่หน้ากากอนามัยสองเพิ่นเป็นขาลงนะครับของการติดเชื้อแล้วนะครับการแพร่กระจายเชื้อหรือว่า ความเสี่ยงที่จะแพร่กระจายเชื้อมีต่ำนะครับคนที่มีค่า ซี ที ต่ำๆนี้สามารถเสี่ยงได้ ในการกระจายเชื้อได้สูงกว่าเพราะฉะนั้นแล้วก็แจ้งข้อมูลมายังพ่อแม่พี่น้องประชาชนกะเอ้า ให้ไว้สบายใจไปในระดับหนึ่งว่าความเสี่ยงที่สิแพร่เชื้อมีต่ำแต่ว่า ผู้นี้เพื่อนบอกปฏิบัติตามมาตรการที่ทางจังหวัดออกมาทำคำสั่งของเพื่อนออกมาทางจังหวัดสกลนครก็ต้องทำการดำเนินคดีตามกฎหมายตามคำสั่งที่เป็นกฎหมายพิเศษที่ได้ออกมาในช่วงนี้นะครับก็ยืนยันว่าสกลนครมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นหนึ่งรายเป็นเจ็ดสิบแปดรายแล้วกะตอนนี้รักษาหายแล้วจำนวนถึงสามสิบแปดรายทั่วทั้งจังหวัดสกลนครนะครับผู้ป่วยในสกลนครรักษาหายแล้วสามสิบแปดรายและตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทั่วทั้งจังหวัดสกลนครจำนวนอีกสี่สิบรายและทั้งสี่สิบรายไม่มีใครมีอาการน่าเป็นห่วงและก็ไม่มีใครที่มีอาการหนักจนถึงขั้นเข้า ไอ ซี ยู หรือว่าใส่เครื่องช่วยหายใจนะครับตอนนี้ทุกคนถอดเครื่องช่วยหายใจออกหมดแล้วและก็อยู่ในการดูแลของทีมหมอทีมพยาบาลคนเก่งของจังหวัดสกลนครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากจะบอกนะคุณผู้ชมมื้อนี้ผมไปทำการฉีดวัคซีนมาแล้วเรียบร้อยนะครับเข็มแรกได้รับวัคซีนของซีโนแวคนะครับไปฉีดอยู่ทาง วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารสำหรับขั้นตอนวิธีการตั้งแต่ต้นจนจบครับคุณผู้ชมผมมีการถ่ายทอดสดไว้ที่หน้าเพจสกลนครซิตี้ไผอยากสิเข้าไปเบิ่งขั้นตอนวิธีการหรือว่าสร้างความมั่นใจในการจะได้รับวัคซีนในอนาคตนะครับสามารถเข้าไปเบิ่งได้ที่หน้าเพจสกลนครซิตี้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งจากคุณหมอคนเก่งนะครับวัคซีนตอนนี้มียี่ห้ออย่างฉีดไปก่อนเพื่อเป็นการป้องกันหากติดเชื้อแล้วมันสิอาการ หนักอาการหนักไปจนฮอดตายแทบสิบ่มีคือลดความเสี่ยงได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงในการที่อาจจะได้รับเชื้ออยู่เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องรีบไปฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรตอนนี้ไปฉีดไว้ก่อนแต่ในอนาคตครับคันเฮา เอ่อมียี่ห้อใหม่ๆเข้ามาในประเทศไทยมียี่ห้ออื่นที่เราอยากฉีดเราก็สามารถฉีดเพิ่มเติมได้เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันและก็เกราะป้องกันของเราให้มันเข้มแข็งและก็แข็งแกร่งยิ่งขึ้นแต่ตอนนี้หน้าที่ของเราที่ต้องฉีดร่วมกันนั่นก็คือไปฉีดวัคซีนให้ได้หลายที่สุดนะครับซึ่งกลุ่มแรกที่ จะทำการฉีดให้กับประชาชนทั่วไปนั่นก็คือกลุ่มผู้ป่วยเจ็ดโรคและกับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป สามารถลงทะเบียนได้ที่แอปหมอพร้อม และก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งทั่วทั้งจังหวัดสกลนครนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตอนนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเพื่อนก็ได้มี การพูดคุยในคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสกลนครเกี่ยวกับคณะครูและก็บุคลากรทางการศึกษาขั้นได้รับการจัดสรรวัคซีนมาจากทางรัฐบาลเพื่อนอาจจะให้กลุ่มนี้เป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนอีกเป็นกลุ่มแรกๆเพื่อที่จะได้เฝ้าเปิดเรียนให้กับ เด็กน้อยนะครับไปสอนโดยทั่วไปเพื่อที่สิบ่ได้ทราบไปกว่านี้นะครับ ตอนนี้ผมฉีดออกมาเนี่ยตั้งแต่ตอน เก้าโมงห้าสิบนะครับตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงเกือบห้าสิบแล้วนะครับเกือบสองชั่วโมงที่ผมฉีดบ่ได้มีอาการหยังเลยบ่ได้มีอาการข้างเคียงแค่เจ็บตรงหม่องที่ฉีดตรงที่เข็มจิ้มไปแค่นิดเดียวนะครับก็เป็นอาการปกติบ่ได้มีอาการเป็นไข้หน้ามืดหัวใจเต้นแรงผิดปกติอาจงอาเจียนใดๆเลยนะครับสองชั่วโมงผ่านมาเดี๋ยวมื้อแลงจะได้อัปเดตกันอีกเทื่อนึงว่าอาการเป็นอะไรแต่ว่าตอนนี้นะครับลูกๆหลานๆให้มั่นใจได้เลยผมคุยกับอาจารย์หมอคนเก่งของจังหวัดสกลนครที่มีผู้ป่วยที่รอดตายจากฝีมือเพื่อนเนี่ยมานักต่อนักแล้วเพื่อนก็ยืนยันนะครับว่าตอนนี้ขอให้ทุกคนไปฉีดวัคซีนให้ได้หลายที่สุดเท่าที่เราได้รับจัดสรรมาจากทางรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นเรื่องราวที่บ่าวนิกได้เอามาเล่าให้คุณผู้ชมได้หับฮู้หับทราบกันนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันในรายการคุยกับบ่าวนิกมื้ออื่นนะครับมื้อแลงนี้กับว่ามีรายการคุยกับบ่าวนิกเนื่องจากไลฟ์สดไปแล้วเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็ บรรยากาศนะครับความรู้เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนผมรวบรวมมาแล้วที่การคุยกับบ่าวนิกในวันที่หนึ่งพฤษภาสามพฤษภาเป็นต้นมานะครับแล้วก็มื้อนี้ไปฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้านี้ผ่านทางเพจสกลนครซิตี้ได้ทำการถ่ายทอดสดแล้วนะครับคุณผู้ชมไผว่างๆไปกดเบิ่งนะครับเปิดเบิ่งเลยตั้งแต่ต้นจนจบนะครับว่าเป็นอะไรแน่เอาเอาเป็นว่ามื้อนี้ฝากคุณผู้ชมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมว่าเราก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยและก็เว้นระยะห่างทางสังคมและปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ อย่างเคร่งครัดรวมไปถึงรีบไปฉีดวัคซีนให้ได้เกินจำนวนประชากรมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เร็วๆเพื่อที่เราจะได้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติบ่ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยในการใช้ชีวิตประจำวันรวมไปถึงเดินทางไปต่างประเทศเดินทางไปท่องเที่ยวได้ตามปกตินะครับด้วยรักและปรารถนาดีจากสจ.บ่าวนิกศิรภพสมผลหรือแอดมินบ่าวนิกของพี่น้องและก็ทีมงานเพจสกลนครซิตี้ทุกคนสวัสดีนะครับ